พาคุณผู้ชมมาที่เรื่องราวของภาพยนตร์กันบ้างค่ะ เมื่อวานนี้มีงานประกาศผลรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิง ครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ งานนี้ก็เป็นคืนสำคัญของภาพยนตร์น่ารักเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ไปมากที่สุดถึง ห้า รางวัลใหญ่ด้วยกันนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมพี่ต้อมยุทธเลิศนะคะ แล้วก็มีนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้อีกรางวัลแล้วสำหรับเก้า จิรายุละอองมณีรวมไปถึงค่ะยังมีนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม นั่นก็คืออดีตผู้กำกับนะคะก็คือพี่ก้องเกียรติขมสิริที่ไปรับจ็อบไปเป็นนักแสดงเนี่ยเนี่ยพี่พี่ก้องเกียรตินะคะ อันนี้เขากำกับหนังแบบเฉือนกำกับหนังซีเรียสเลยนะ แต่พอไปเล่นหนังไปเล่นหนังตลกน่ารักกลับได้รางวัลเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าตีบทแตกมากๆเลยนะคะ ใครได้ดูก็น่าจะเห็นตรงกันนะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังน่ารักจริงๆ
ครับ โอ้
พี่โมได้ดูไหม
ผมยังไม่ได้ดูเลยฮะแต่ว่าพอไปดูจากบรรดากระแสที่ออกมาตอนนี้แล้วก็รางวัลที่ตุ๊กแกรักแป้งมากไปกวาดมาได้เนี่ยทำให้ต้องดูแล้วตอนนี้
พลาดมาก ใช่เดี๋ยวเราไปหา ดี วี ดี นะคะแผ่นแท้ออกมาก็ไปซื้อดูเลย เพราะว่ามันสนุกมากจริงๆนี้มีแล้วนะน่าจะมีขายแล้วนะคะ สามารถติดตามชมกันได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นครั้งเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ต้อมยุทธเลิศลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงจากปกติแล้วเนี่ยทำหนังสยองขวัญทำหนังแบบแนวอาร์ตอาร์ตหน่อยนะคะ
ครับ
หลังจากนี้ก็มาลองทำหนังน่ารักดูบ้าง ตอนแรกคนก็บอกว่าจะดูรู้เรื่องไหมจะเข้าใจไหมสุดท้ายนะคะ ก็เข้าใจได้ค่ะ แล้วก็นอกจากเรื่องตุ๊กแกรักแป้งมากแล้วนะคะ ก็ยังมีรางวัลอื่นๆอย่างเช่นรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ ก็มอบให้กับออมสุชามานะยิ่งจาก The Couple รักลวงหลอนค่ะ ส่วนสายป่านก็ยังทำได้ดีนะคะ กวาดรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปอีกหนึ่งรางวัล จากภาพยนตร์เรื่องภวังค์รักนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมมอบให้กับ The Master ค่ะ โดยนวพลธรรมรงรัตนฤทธิ์นะคะกำกับภาพยอดเยี่ยมคิดถึงวิทยาค่ะ แล้วก็คิดถึงวิทยาก็รับรางวัลออกแบบงานสร้างยอดเยี่ยมไปได้อีกหนึ่งรางวัลด้วยนะคะ
ครับ
ส่วนรางวัลหนังไทยทำเงินสูงสุดแน่นอนค่ะ ไม่มีใครเกิน I Fine Thank you Love You นะคะ แล้วก็รางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จ มอบให้กับเสียเจียง สมศักดิ์เตชะรัตนประเสริฐค่ะ
มีเพลงจากภาพยนตร์ยอดเยี่ยมด้วยนะครับเพลงใจความสำคัญจากรักหมดแก้ว Love on the Rock เพราะดีเหมือนกัน
อื ม นะคะ ก็นี่ก็คือรางวัลที่เอามาฝากกันนะคะ